นอกจากการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงฤดูน้ำหลากแล้ว โครงการแก้มลิงคลองมหาชัยคลองสนามชัยยังช่วยในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียได้อีกด้วย เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ต้องรองรับน้ำเสียจากกรุงเทพมหานครเพื่อระบายลงสู่ทะเล แต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีน้ำทะเลหนุนทำให้น้ำนิ่งไม่ไหลเวียน เกิดเป็นน้ำเน่าเสียไม่สามารถนำมาใช้ทำการเกษตรได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ผันน้ำเค็มเข้าสู่ระบบแก้มลิงในช่วงน้ำทะเลหนุน เพื่อให้น้ำเค็มเข้าไปเจือจางน้ำเสีย และให้ระดับน้ำในพื้นที่แก้มลิงกับในคลองธรรมชาติมีระดับความสูงต่างกัน เมื่อน้ำทะเลลงก็ให้เปิดประตูระบายน้ำ น้ำก็จะไหลเวียนเอาน้ำเสียในคลองมหาชัยออกไปได้ดีขึ้น
ช่วงถ้าเกิดมีน้ำเน่าเสียมาเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดมีการร้องเรียนมายังทางตำบลบางกะดีหรืออะไรเนี่ยนะเรามีทางเดียวเลยคือต้องเอาน้ำทะเลเข้าไปเจือจางเสียงตอบรับของโครงการนี้ก็ดีนะมันก็ดีแล้วก็มีส่วนช่วยเกษตรกรในหลายๆเรื่องอ่ะ
มองไปนู้นเป็นอุตสาหกรรม มองเป็นอุตสาหกรรมเป็นนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรร
นายจรัญ ปานอู เกษตรกรนากุ้ง ตำบลบางกระดี ผู้ใช้น้ำในคลองมหาชัย คลองสนามชัย บอกว่า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 เรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช 2548 น้ำในคลองเกิดภาวะเน่าเสียอย่างรุนแรง จากการที่โรงงานอุตสาหกรรม และบ้านจัดสรรปล่อยน้ำเสียลงคลองส่งผลให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไป เกษตรกรหลายรายต้องขายที่เปลี่ยนอาชีพไปเป็นลูกจ้างในโรงงาน แต่เมื่อมีโครงการแก้มลิงเข้ามาช่วย ทำให้คุณภาพน้ำในคลองดีขึ้น สามารถนำมาทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้ และวิถีชีวิตเกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่หายไป ก็กลับคืนมาอีกครั้ง